นางสาวอินดี้เป็นคนที่มีฟันไม่ค่อยสวย แถมยังมีฟันทั้งเอียงแล้วก็ฟันห่างอยู่หลายซี่ ดูไม่เป็นระเบียบ แม้ว่ามันจะไม่มีผลต่อการเคี้ยวอาหาร แต่ก็ทำให้อินดี้เกิดความรู้สึกที่ไม่มั่นใจในตัวเอง
อิจฉาคนที่มีฟันเรียงสวยๆจังเลย ดูสิ ถ่ายรูปออกมาทีไรนะ ก็สวยตลอดน่ะ
ว้าว มิมี่ ถอดเหล็กดัดฟันแล้ว ฟันเรียงสวยมากเลยอะเธอ ขอบใจจ้า แต่กว่าจะได้ถอดนะ ก็ต้องทนเจ็บอยู่หลายปีอะพอถอดออกไปเนี่ย เหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยนะ
มิมี่ ดัดฟันเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่หรอ
ก็แพงอยู่นะ อย่างฉันดัดฟันรวมค่าตรวจ ค่ารักษาเวลามีปัญหา ก็จ่ายไปประมาณ 50,000 บวกๆอ่ะ
50,000แพงจังเลยอ่ะ อย่างเราคงไม่มีปัญญาได้ดัดฟันกับเขาหรอก
วันถัดมา ปูเป้มาโรงเรียนพร้อมกับอวดเหล็กดัดฟันในปากให้เพื่อนๆดู เมื่อวานฉันไปจัดฟันมาละ คราวเนี้ยพอถอดออกมานะ ก็จะได้สวยเหมือนคนอื่นเขาบ้าง ว้าว เธอนี่ทุ่มเทน่าดูเลยนะ หมดเงินไปเยอะเลยละสิ ไม่หรอก ฉันไปคลินิกเล็กๆมาน่ะ ราคาก็ไม่ได้แพงสักเท่าไหร่หรอก
บอกหน่อยได้ไหมอะว่าเธอไปดัดฟันที่ไหนมา เผื่อฉันจะได้ทำบ้าง
อินดี้สนใจเมื่อได้ยินว่าราคาไม่แพง อยากจัดฟันเหมือนกันเหรอ เดี๋ยวเราส่ง location ให้ทางไลน์นะ อินดี้อ่านข้อมูลที่ปูเป้ส่งมาให้อย่างสนใจ
หุยที่นี่โอเคเลย ใกล้บ้านเรา ราคาถูกมากๆด้วย แค่ประมาณ 1,000 บาทเท่านั้นเอง ว้าว
หลายวันต่อมา อินดี้กับแม่กำลังนั่งทานมื้อเย็นด้วยกัน แล้วก็ดูโทรทัศน์ฟังข่าวไปด้วย ตอนนี้ในโทรทัศน์กำลังฉายภาพข่าวเด็ดประจำวัน ช่วงรายงานข่าวเด็ดประจำวันนี้ วันนี้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบคลินิกรับจัดฟันเถื่อน ซึ่งประกอบการโดยที่ไม่มีใบอนุญาต และใช้อุปกรณ์ที่ไม่ได้มาตรฐาน ทำให้ผู้มารับบริการจำนวนมาก ประสบกับปัญหาฟันผุ เหงือกอักเสบ บางรายมีอาการรุนแรง ก็เสี่ยงที่ฟันจะร่วงหมดปาก รายชื่อของคลินิกรับจัดฟันเถื่อนนั้นประกอบไปด้วย อินดี้ได้ยินก็ตาโตตัวแข็งทื่อ เพราะรายชื่อคลินิกเถื่อนที่ว่านั้น มีชื่อคลินิกที่ปูเป้แนะนำมาด้วย อันตรายจริงๆ เขาถึงได้บอกว่าของถูกไม่มี ของดีไม่ถูก อินก็ดูไว้นะลูก เช้าวันรุ่งขึ้น อินดี้รีบไปโรงเรียนเพื่อคุยกับเพื่อนเรื่องนี้
ปูเป้เป็นยังไงบ้างอะ
จะเป็นยังไงล่ะ ก็ฟันแตกไปหลายซี่อะสิ ดีนะที่เอาออกทันน่ะ ไม่งั้นนะร่วงหมดปากแน่ เป็นฉันนะ เห็นราคาถูกขนาดนี้ต้องสงสัยไว้ก่อนแล้วว่าจะต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆ
นั่นสินะ ฉันก็เกือบไปแล้วอ่ะ ถ้าคิดจะทำทั้งทีก็ควรไปที่ที่ได้มาตรฐานดีกว่าเนอะ ถึงราคาจะแพงแต่ก็ไว้ใจได้ เกือบไปแล้ว ฉันยอมฟันไม่สวยดีกว่าคิดผิดแล้วฟันร่วงหมดปากอ่ะ